สวัสดีครับ ผมแซม Hard Workout คลิปนี้เรามาวิดพื้นสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่กันครับ ด้วยท่าวิดพื้น pike handstand pushup ครับ ท่านี้จะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่และหลังแขนเป็นหลักครับ ถ้าเราทำท่านี้เป็นประจำก็สามารถต่อยอดไปเป็นท่าหกสูง หกสูงวิดพื้นได้อีกด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเราไปลุยกันเลยครับ ให้เราวางมือประมาณช่วงหัวไหล่ของเราแบบนี้ครับ จากนั้นทำท่า hand plank หรือท่าเตรียมวิดพื้น จัด alignment ให้เป็นเส้นตรงสวยๆแบบนี้ครับ แล้วดันตัวของเราขึ้นไปให้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนหลังคาแบบนี้ครับ ค่อยๆต้านลงไปและขึ้นมาครับ ตอนที่เราต้านลงไปแขนของเราจะไม่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้จะเกิดอาการบาดเจ็บตรงข้อศอกและสะพานคอได้ครับ ให้เพื่อนๆบีบศอกเข้าหาตัวแบบนี้นะครับ เวลาที่เราต้านลงไปท่าของเราก็จะออกมาถูกต้องและสวยงามไม่เกิดการบาดเจ็บอีกด้วยครับ ตอนที่เราดันขึ้นมาให้แขนของเราอยู่ในระหว่างช่วงศีรษะของเราด้วยครับ เรามาทำพร้อมๆกันเลยครับ สัก10ทีเริ่มได้ครับ ตอนเราต้านลงให้เราพยายามหนีบข้อศอกของเราเข้าหาตัวด้วยนะครับ และตอนขึ้นให้แขนของเราอยู่ระหว่างช่วงกลางศีรษะครับ ถ้าเราเล่นจนรู้สึกเบาแล้ว เราจะเพิ่มน้ำหนักยังไง ก็ให้เราขยับขาเข้ามาอีกแบบนี้ครับ สามเหลี่ยมของเราก็จะสูงขึ้น มีแรงต้านเพิ่มมากขึ้นครับ ขยับขาเข้ามา แล้วทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับ แล้วถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้จนเบาแล้ว มีวิธีเพิ่มแรงต้านอีกไหม มีครับ ให้เพื่อนๆหาบล็อกบันไดหรือเก้าอี้ที่มีความสูงพอประมาณ แล้วเอาเท้าพักไว้แบบนี้ครับ จากนั้นวิดพื้นลงไปแบบนี้ครับ ถ้ายังไม่สะใจอีกก็เพิ่มเลเวลเข้าไปอีกครับ ให้เพื่อนๆเพิ่มระดับความสูงเข้าไปอีกครับ จะหนักมากขึ้น โดดมากขึ้นครับ และอย่าลืมระมัดระวังความปลอดภัยในการฝึกด้วยนะครับ เช่น หาเก้าอี้อุปกรณ์ที่มีความแข็งแรงไม่โยกเยกมาใช้ในการฝึกครับ และยังไม่จบแค่นี้ครับ ขั้นสุดของท่านี้คือการวิดพื้นกับกำแพงครับ แบบนี้จะหนักสุดๆไปเลยครับ ให้เราค่อยๆไต่ขึ้นไปบนกำแพง ให้ตัวของเราเป็นเส้นตรงก่อนครับ และวิดพื้นลงไปแบบนี้ครับ ท่านี้ต้องระมัดระวังความปลอดภัยเป็นพิเศษด้วยนะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจว่ามีแรงมากพอ ก็ค่อยๆฝึกไปทีละสเต็ปครับ และนี่ก็คือท่าวิดพื้นสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับ เทคนิคดีๆแบบนี้มีอีกมากมายครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแซม Hard Workout ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ